สวัสดีครับStyleCamp Channel วันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยวชมที่นี่ครับวัดพระธาตุลำปางหลวง บริเวณหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงก็จะเป็นร้านค้านะครับ เป็นรถม้า ให้บริการรถม้านะครับ มี สถานีรถม้านะครับ ตรงนี้ วันนี้ผมมาช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ แดดร้อนมากๆเลย วันนี้มาช่วงบ่ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถม้านะครับ ที่หน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงก็มีหลากหลายครับ มีทั้งถ้าท่านใดไม่สะดวกเรื่องการนั่งรถม้านะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปกับรถม้าได้ มาช่วยค่าอาหารม้ากันนะครับ ก็มี 5 บาท 10 บาทแล้วแต่เราจะให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้า วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับกำแพงสวยมากๆเลย วัดหน้าวัดตรงนี้นะครับ สวยมากๆเลย ย้อนกลับมาให้ดูสถานีรถม้ากันนะครับสำหรับนั่งรถม้ารอบเมืองนะครับ300 บาทนะครับ ก็ราคาถือว่าไม่แพงนะครับ มาอุดหนุนกันช่วงหลังโควิดที่ผ่านมากันอย่างยาวนานนะครับ ด้านหน้าบริเวณหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับ ท่านใดที่มาเที่ยวก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้กันก่อนเลย ด้านหน้าตรงนี้นะครับ สวยจริงๆครับ มีเสน่ห์มากๆ วัดพระธาตุลำปางหลวง นี่ครับ มีรถม้าวิ่งตลอดเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการกัน ก็ได้บรรยากาศไปอีกอย่างนะครับ มาเที่ยววัดพระธาตุลำปางหลวง นี่ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงก็ตั้งอยู่ที่ตำบลลำปางหลวงอำเภอ เกาะคานะครับ จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางแค่ 18 กิโลเมตรเอง ก่อนถึงนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพ 18 กิโลเมตร ด้านหน้าที่เราเข้ามาถึงจะเป็นวิหารหลวงนะครับ วิหารใหญ่ มาสักการะกราบพระกันตรงนี้ก่อนนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตรงนี้ตรงบริเวณทางเข้าตรงนี้นะครับ เห็น คุณลุงคุณป้าจูงมือกันมากราบพระตรงนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับ นึกถึงพ่อแม่เลยนะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ทุกท่านที่มากราบพระ ประธานตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงวิหารหลวงตรงนี้แล้ว ด้านซ้ายนะครับเดินมาทางด้านซ้ายนี่ผมถ่ายให้ดูเห็น ถึงความงามของวิหารนะครับ
ในเวลา
ตรงด้านหน้าจะเป็นพระธาตุลำปางหลวงนะครับแล้วก็มีวิหารหลังเล็กตรงนี้นะครับ
ร่วมทำบุญก็ขอเชิญเลย
นี่พระธาตุลำปางหลวงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะด้านในตรงนี้จะเป็นวิหารหลังเล็กนะครับผมเข้ามาในจังหวะคนเข้ามากรูกันเยอะมากๆเลยเขามาดู พระธาตุ ที่เป็นแสงสะท้อนกันนะครับตรงมืดๆนี่นะครับที่เขายืนมุมๆกันผมต้องรีบออกก่อนนะครับเพราะว่าช่วงโควิดช่วงนี้มันก็ยังไม่หมดนะครับก็เลยต้องรีบออกก่อน ตรงนี้คนเข้ามากันแบบ จังหวะที่คนเข้ามากันเยอะมากๆผมเลยต้องปลีกตัวออกมาก่อนนะครับ รักษาสุขภาพไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราเป็นก็เดือดร้อนกันหลายคนนะครับถ้าเราติดขึ้นมา นี่นะครับมายืน ด้านหน้าวิหารหลังเล็กก่อน ด้านหลังผมก็จะเป็นพระธาตุลำปางหลวงนะครับสวยงดงามแปลกตาไม่เหมือนใครนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิหารหลวงด้านหน้าที่เราเข้ามาไหว้พระตรงจุดแรกเลยนะครับ
ท่านใดที่จะไปกราบนมัสการ
ถ่ายช้าๆให้ดูกันนะครับ ให้ชมบรรยากาศรอบๆวิหาร รอบๆวัดพระธาตุลำปางหลวงกันนะครับ นี่ยังไม่ใช่ก่อนยังไม่ถึงปีใหม่นะครับก็อันนี้อยู่ด้านขวานะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันค่อนข้างเยอะนะหรือว่าเป็นช่วงที่ผมมาเจอจังหวะพอดีก็ไม่รู้นะครับ พอกูเข้าไปในวิหารหลังเล็กปุ๊บผมต้องรีบออกมาก่อนเลยนะครับเพราะเยอะคนเยอะเกินไปนะครับยังไม่มีการจำกัด คนเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้ามานะครับ สวยงามนะครับศิลปะทาง จังหวัดลำปางนี่สวยงามมากๆมาดูแล้วก็สบายตานะครับมาไหว้พระแล้วก็รู้สึกสุขใจมาขอพรกันนะครับ ทุกๆท่านเลยถ้ามาเที่ยวภาคเหนือที่นี่พลาดไม่ได้ครับวัดพระธาตุลำปางหลวงวิ่งมาสายหนึ่งนะครับสายเอเชียก่อนถึงลำปางประมาณ18กิโลเส้นท่านที่จะไปวิ่งไปพะเยาวิ่งไปเชียงรายวิ่งไปเชียงใหม่ก็ผ่านเส้นนี้ก็อย่าลืมแวะกันมานะครับ ตรงนี้ป้ายไฮไลท์นะครับอยู่ตรงนี้ ต้องมาเช็คอินตรงนี้ก่อน สวยงามสวยงามมากๆครับรูปภูมิปั้นด้านหน้าก็สวยครับ ทุกท่านที่มาเที่ยวก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ มาถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็ ก่อนกลับก็มาเดินตลาดหน้า วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับตรงนี้จะเป็นรถม้าที่เขาให้บริการถ่ายรูปนะครับ10 บาทตรงนี้ บางเจ้าก็แล้วแต่จะให้นะครับ แล้วแต่มีหลายเจ้านะครับบางเจ้าก็ แล้วแต่จะให้ช่วยค่าอาหารม้าอะไรแบบนี้นะครับนี่บริเวณหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงบริเวณสถานีรถม้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นม้าที่ให้ถ่ายรูปนะครับ หรือใครจะมาเสี่ยงโชคก่อนกลับก็ได้นะครับ แล้วแต่ แม่ม้าตัวนี้เท่จริงๆ ครับสวยงามมากๆเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยแล้วนะมีแผงโซลาร์เซลล์ด้านหลังด้วย เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ นี่ครับมีผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของ ท้องถิ่นนะครับก็นำมาขายกันที่ตลาดหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับตรงนี้จะเป็น เมี่ยงคำสมุนไพรนะครับเพราะเขาทำเป็นคำๆนะครับ ขายเป็นไม้ประมาณ 3-4 ไม้20 บาทก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ได้รสชาติอร่อยนะมันๆนะครับมันๆหวานๆหน่อยๆแล้วแต่ว่าเขาใช้ใส่น้ำตาลมากน้อย เขาให้ชิมฟรีด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ชิมก็ กินแล้ว กินบ่อยนะครับผมกินบ่อย ตลาดหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงก็ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์หลักก็จะเป็นเซรามิกนะครับจะเยอะมากๆเลยเพราะว่าเซรามิกนี่ลำปางก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับมีหลายร้านนะครับเดินชมกัน ด้านหลังตลาดนี้ก็จะเป็นลานจอดรถใหญ่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปหรอกผมก็เดินผ่านแล้วก็ถ่ายมาให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่ามาเที่ยววัดลำปางหลวงมาเดินช็อปมาทานข้าวมาซื้อของเล็กๆน้อยๆนะครับซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้ ตรงนี้เป็นร้านที่ผมจอดรถอยู่พอดีเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็เลนะครับขายราคาถูกนะครับมีนักท่องเที่ยว คนในพื้นที่ก็มาซื้อกันเองด้วยก็มีนะครับ StyleCamp Channel ก็ถ่ายมาไว้เป็นของขวัญปีใหม่กันครับผม อย่าลืมแวะมากราบพระที่วัดพระธาตุลำปางหลวงกันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ